อยากให้ผิวดูฉ่ำน้ำแต่เบื่อการดื่มน้ำเปล่าจืดๆ วันนี้เบียร์มี 5 สูตรน้ำดื่ม ที่จะทำให้ผิวของคุณดู glow จากภายในมาฝากกันครับ สูตรที่ 1 ครับ แตงกวามะนาวใบสะระแหน่ แตงกวาเติมน้ำให้ผิวและช่วยให้ผิวของเราอุ้มน้ำได้นาน มะนาวมีวิตามินซีทำให้ผิวกระจ่างใสครับ และที่สำคัญตัวสุดท้ายใบสะระแหน่ ตัวนี้ดีมาก ๆ เพราะว่าช่วยลดการอักเสบของผิวครับผม ซึ่งวิธีทำง่าย ๆ ไม่ยุ่งยากครับ เพียงหั่นแตงกวา 4-5 ชิ้น มะนาว 2-3 ชิ้น ใส่ลงไปในน้ำเย็น และเพิ่มสะระแหน่ลงไป แช่เย็นครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย สูตรที่ 2 ครับ สูตรแตงโมกับเมล็ดเจีย แตงโมมีไลโคปีนทำให้ผิวของเราเนี่ยดู glow ครับ ส่วนเมล็ดเจียช่วยให้ผิวของเรากักเก็บความชุ่มชื้นได้นานยิ่งขึ้นครับ ซึ่งวิธีทำง่าย ๆ ครับ ปั่นแตงโมแบบไม่กรองครับ หลังจากนั้นเติมเมล็ดเจียไปพักไว้ 10 นาทีให้เขาพองตัว แล้วสามารถดื่มได้เลยครับ ต่อไปสูตรที่ 3 ครับ น้ำอุ่น น้ำผึ้ง แล้วก็มะนาวครับ น้ำอุ่นจะช่วยให้ร่างกายของเราดูดซึมน้ำได้ดีครับ ส่วนน้ำผึ้งมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื่น และมะนาวช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวให้กับเราครับ ซึ่งวิธีทำก็ง่ายๆครับ น้ำอุ่น 1 แก้ว ผสมน้ำผึ้ง 1 ช้อนชา กับมะนาวครึ่งลูก คนให้เข้ากัน แล้วดื่มตอนเช้าหรือก่อนนอนได้เลยครับ สูตรที่ 4 ครับ มะพร้าวกับมะนาว ในมะพร้าวจะมีอิเล็กโทรไลต์ธรรมชาติครับ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น ส่วนในมะนาวก็จะช่วยต้านอนุมูลอิสระ และเพิ่มความสดชื่นให้กับเราครับ วิธีทำง่าย ๆครับ น้ำมะพร้าวสด 1 แก้ว คู่กับมะนาวครึ่งลูกครับ ผสมให้เข้ากันแล้วดื่มหลังจากตอนตื่นนอน หรือว่าออกกำลังกายครับ และสูตรสุดท้ายครับ ชาเขียว น้ำผึ้งแล้วก็เลมอนครับ ตัวชาเขียวเนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดริ้วรอย น้ำผึ้งช่วยเติมความชุ่มชื้นจากภายใน สูตรนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันครับ ชงชาเขียว 1 ถุงครับกับน้ำร้อน 250 ml หลังจากนั้นพักให้เย็นครับ แล้วเติมน้ำผึ้ง 1 ช้อนชา กับเลมอนอีกครึ่งลูกครับ คนให้เข้ากันแล้วเติมน้ำแข็งครับ สูตรนี้เบนแนะนำให้ดื่มตอนช่วงบ่ายนะครับ จะช่วยให้ร่างกายสดชื่น และที่สำคัญช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูสดใสขึ้นด้วยครับ เติมน้ำให้ผิวดูฉ่ำ glow ง่ายๆ เริ่มจากเครื่องดื่มที่คุณเลือก สูตรเครื่องดื่มพวกนี้ทำง่ายแต่ได้ผลจริงครับ ใครลองแล้วชอบสูตรไหน คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดใจกดติดตาม แล้วมาติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าครั้งหน้าเบียร์จะมีทริคอะไรมาเล่าให้ฟัง